โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีวันนี้ออฟกอดออฟยูทุกคนด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับช่อง egqzx2 วันนี้อยู่ผม EQ นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดในเรื่องประเด็นของ โนเอลชุดว่ายน้ำกับจูเลียสสายฟรีทำอย่างไรดีเมื่อโดนเกมเร่ง patch แบบนี้ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะคุณก็ขอขอบคุณในส่วนของ Maru Shop ด้วยนะครับทนซึ่งเขาเนี่ยรับบริการเติมเกมนี้นะครับเติมทุกอย่างเนี่ยถูกกว่าในเกมมากๆเลยทุกคนถ้าใครสนใจเนี่ยผมขึ้นลิงก์ QR code ไว้ให้ด้านบนแล้วนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ไม่สะดวกเนี่ยก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับมีลิงก์ร้านอยู่ทุกคนที่จะมาโปรโมทอีกก็คือนี่เลยครับ Battle Pass ในเกม 550 บาทใช่ไหมเติมกับ Maru Shop แค่ 459 บาทเท่านั้นถูกกว่าในเกมถึง 91 บาทเลยทุกคนก็อย่าลืมไปใช้บริการ Maru Shop กันเยอะๆนะครับทุกคน go โอเคนะเรามาพูดกันถึงประเด็นนี้กันเลยนะสำหรับผมจะพูดเนี่ยในฐานะของสายฟรีนะเพราะผมว่าผมก็เป็นสายฟรีอยู่นะตอนนี้คือไม่เติมสักบาทเลยนะไม่ใช่ว่าหรอกคือผมนี่แหละเป็นสายฟรีนะก็คือช่วงนี้เนี่ยครับผมไม่มีข่าวในส่วนของว่ามันจะมีการนำตู้ซีซั่น2เนี่ยนะครับผมเข้ามาในวันที่ 19 ใช่ไหมทุกคนอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะแต่ว่าหลายๆสำนักข่าวเลยครับโอ้โหเรียกว่าสำนักข่าวนะก็คือบอกว่าวันที่ 19 นี้นะครับผมตู้ซีซั่น2เนี่ยมันจะมานะครับผมก็คือตู้ที่เป็นในส่วนของโนเอลชุดว่ายน้ำใช่ไหมทุกคนก็จะมีในส่วนของโนเอลมีโกชแล้วก็มีชามี่ชุดว่ายน้ำนะครับที่มา3ตัวนี้เนาะส่วนในส่วนของสายฟรีเนี่ยเราก็ควรที่จะ รอนะครับผมในส่วนของการดองเพชรไว้นะทำการดองเพชรเอาไว้นะครับผมแล้วก็ดองในส่วนของเจ้า ตั๋วสุ่มด้วยนะครับผมคือผมก็ไม่ได้ดองไว้หรอกจริงๆนะผมก็ดองไว้ ห้าใบ <laughs> เรียกว่าอย่าไม่ได้ดองดีกว่านะคือเอาไปสุ่มแล้วนะครับทุกคนไปซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะผมควรจะดองไว้เยอะๆนะสักแบบว่า 50-60 ใบขั้นต่ำประมาณนั้นเลยนะครับทุกคนแล้วก็ แบ็คคริสตัลเนี่ยดองไว้เยอะๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่รอโนเอลชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับทุกคน ก็สำหรับในส่วนของสายฟรีอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือในส่วนของนี่เลยนะในส่วนของกุญแจพบพานนะครับผมซึ่งถ้ามันมาวันที่ 19 ใช่ไหมถ้าใครที่เริ่มเล่นใหม่แบบผมเนี่ยก็เหลือเวลาอีก 8 วันใช่ไหมแล้วก็เราต้องล็อกอินอีก 9 วันก็เราน่าจะได้ใช้ได้กุญแจใช้เนี่ยช้ากว่าชาวบ้านเขานะผมประมาณสักวันหนึ่งนั่นเองนะทุกคน ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็สามารถเอากุญแจตัวนี้เนี่ยเอาไว้เปิดโนเอลฟรีได้เนาะทุกคนประมาณนี้ครับผม สำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนาะก็แนะนำให้ทำภารกิจทำนี้ให้ครบหมดเลยนะครับทุกคนแล้วก็มาเก็บในส่วนของกุญแจแห่งภพพานไว้นะแล้วเราก็จะได้โนเอลฟรี1ตัวนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับในส่วนของสายฟรีนะครับผม แล้วก็คือถ้าโนเอลมันมาแบบนี้เราก็ไม่เป็นไรใช่ไหมเราก็ดองเพชรรอโนเอลใช่ไหมทุกคนแต่ตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวมาอย่างหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของ จูเลียสนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเขาบอกว่าจูเลียสเนี่ยมันอาจจะมาวันที่ 25 หรือวันคริสต์มาสนั่นเองครับซึ่ง อันนี้เนี่ยเป็นการเร่ง patch มากๆนะครับทุกคนผม จำได้ว่าเหมือนผมไปอ่านข่าวมาแล้วก็คือแบบว่าพวก ตู้ซีซั่น2เนี่ยมันจะอยู่ประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหมแล้วก็จูเลียสเนี่ยประมาณ3เดือนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมทุกคนคือมันจะเว้นระยะห่างสำหรับตัวละครไว้นะแต่เหมือนเซิร์ฟ global ตอนนี้นะผมก็คือ วันที่12นะครับวันที่19นะครับผมก็จะมีตู้ซีซั่นมานะครับผมแล้วก็ตู้ซีซั่น2เนี่ยก็จะหมดภายใน วันที่ในส่วนของเดือนที่1วันที่2นะครับก็คือหมดประมาณต้นมกรานั่นเองนะครับทุกคนในส่วนของตู้ซีซั่น1เนาะซีซั่น2ครับผมขออภัยครับตู้ซีซั่น2ก็จะมีในส่วนของ หน่วยชุดว่ายน้ำโกดแล้วก็ชามี่ชุดว่ายน้ำนะผมก็ทุกคนเลือกในส่วนของโนเอลชุดว่ายน้ำกันอยู่แล้วนะครับทุกคนโอเคแล้วก็ ประเด็นเลยเนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือมีข่าวมาว่าในส่วนของจูเลียสเนี่ยอาจจะมาวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับหรือว่าวันที่25นะครับผมซึ่งสายฟรีอย่างเราเนี่ยจะทำยังไงกันใช่ไหมทุกคนก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับผมคือ มันเหมือนจะเป็นตู้ดักเพชรนะผมบอกเลยว่าไอ้ตู้ไลอาตรงนี้เนี่ยไอ้ตู้ไลอาในส่วนของการอัญเชิญตรงนี้นะครับผม คือรู้สึกว่า มันมาแบบ มันมาติดติดกันเกินนะทุกคนคือไลอามาปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวนะผมอีก8วันเนี่ย ก็คือโนเอลชุดว่ายน้ำจะมา แล้วอีกแค่ กี่วันเนี่ยแป๊บนึงมันมา19ใช่ไหม20 21 22 23 24 25อีก6วันจูเลียสก็จะมาทุกคนประเด็นคือมันเป็นแบบนี้เลยครับแล้วสายฟรีเราจะอยู่ยังไงใช่ไหมครับเพราะว่าเหมือนทางแอดมินเนี่ยอาจจะเร่ง patch มานะในเซิร์ฟ global นะทุกคนโอ้โหคืออาการหนักมากครับสายฟรีตอนนี้ครับผมซึ่งสิ่งที่ผมจะแนะนำให้ทำเลยนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกไปคือดองเพชรดองตั๋วใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการมานะผมคือตู้ไอ้พวกนี้เนี่ยเราพยายามไม่ต้องสุ่มก็ได้นะครับผมในส่วนของตู้ไลอากับลินะอาจจะสุ่มแบบโล2โลอะไรแบบนี้นะหรือคือขั้นแบบว่าขั้นสูงสุดเนี่ยไม่เกิน20โลนะทุกคนประมาณนั้นเนาะเพราะว่าไอ้ตู้ไอ้ตัวพวกนี้เนี่ยครับผมมันสามารถจะลงอ่ะเมื่อหมดเวลาสมมติเนี่ยมันหมดเวลาอีก12วันใช่ไหมโดยประมาณนะผมก็คือมันจะไปลงในส่วนของตู้ในส่วนของอัญเชิญทั่วไปนะทุกคนก็คือตู้พวกนี้นั่นเองนะครับผมเนี่ยไอเออาร์จอมเวทเนี่ยมันก็จะมาลงตู้พวกนี้เดี๋ยวเราค่อยเอาทีหลังก็ได้นะ พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับผมในส่วนของฟาน่าแล้วก็เวโต้นะครับผมคือเราค่อยเอาทีหลังก็ได้เนาะโอเคครับผมส่วนโนเอลชุดว่ายน้ำมาใช่ไหมจริงๆเนี่ยโนเอลชุดน้ำเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยคือทุกคนเนี่ยจะได้ตัวฟรี1ตัวอยู่แล้วก็คือจากกุญแจพบพานตรงนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับสายฟรีเนี่ยผมแนะนำให้ เอาโลนะครับผมคือเนี่ยมันจะหนักใจตรงนี้แหละทุกคนคือ จริงๆเนี่ยในส่วนของเจ้าจูเลียสเนี่ยเราต้องมีเหมือนกันนะครับผมสำหรับทุกตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายเติมเนี่ยจริงๆเนี่ยเราต้องมีในส่วนของจูเลียสเหมือนกันเพราะเป็นตัวที่โกงมากนะครับผมเป็นตัวที่ PVP ได้ดีมากๆเลยนะครับผมคือถ้า PVP ยืนคู่กับหน่วยชุดว่ายน้ำเนี่ยโหคือแบบ สุดๆแล้วนะครับทุกคนประมาณนั้นเลยเนาะก็คือผมจะแนะนำนะครับก็คือว่าเราเนี่ยต้องทำในส่วนของเก็บโนเอลนั่นเองนะเราได้โนเอลตัวแรกมาฟรีๆอยู่แล้วแหละเนาะแล้วเราก็ควรสุ่มนะอันนี้คือแนวทางของผมนะผมก็คือควรสุ่มนะครับคือเราน่าจะได้โนเอลสักประมาณสัก2ดาวนะครับผม2ดาวนะแล้วก็เราเนี่ยรอเก็บไปสุ่มในส่วนของเจ้า จูเลียสด้วยนะครับผมเพราะว่าจูเลียสเนี่ยมันเป็นตัว limited นะทุกคนก็คือตัว limited เนี่ยมันอาจจะไม่เอากลับมาขายอีกนะน่าจะไม่กลับมาขายอีกนะทุกคนหรือไม่กลับมาเข้าตู้อีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจูเลียสเนี่ยนะครับเราจริงๆเนี่ยควรจะเก็บจูเลียสให้ได้5ดาวนั่นเองนะผมนี่ก็เป็นสิ่งที่ลำบากใจสำหรับสายฟรีนะครับทุกคนคือทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงทุกคนสามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปแล้วนะคือถ้ามันมาติดๆกันแบบนี้จริงๆเนี่ยคือ แน่นอนว่าสายฟรีนะผมที่เขาดองไว้เนี่ยแล้วเขาเอาไปเปิดในส่วนของตู้ลิทไลอาร์หมดเนี่ยแล้วเหลือไว้โนเอลสักนิดนึงเนี่ยนะครับผมคือพอใช้โนเอลหมดปุ๊บเนี่ย แล้วจะไปสุ่มในส่วนของตู้ของจูเลียนเนี่ยคือแน่นอนว่าไม่ทันแน่นอนนะครับผมคือพูดง่ายๆก็คือ อาจจะเลิกเล่นได้เลยสำหรับในส่วนของสายฟรีนะทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนต้องดองเพชรดองตั๋วไว้ดีๆนะทุกคนไม่งั้นเนี่ยทุกคนอาจจะแบบไม่ทัน patch ได้นะเพราะคือจริงๆเนี่ยสายฟรีเนี่ยมันแทบจะไม่ทันเลยนะถ้าใครที่จัดการบริหารในส่วนของตั๋วแล้วก็ในส่วนของ Black Crystal ไม่ดีนะครับผมคือยังไงก็เลิกเล่นแน่นอนอ่ะเพราะว่าตัวมันเก็บไม่ทันไงทุกคนแล้วก็สู้สายเติมไม่ได้นะผมเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะมาบอกทุกคนในวันนี้เนี่ยก็คือทุกคนเนี่ยต้องดองตั๋วนะครับผมแล้วก็ดอง Black Crystal ไว้นะควรจะจัดการบริหารดีๆเลยนะครับผมเพราะว่าในเมื่อตู้มาติดกันแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องมีวินัยในการจัดการบริหารเพชรกับตั๋วมากขึ้นนั่นเองนะทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ผมลืมบอกไปนะครับก็คือในส่วนของ ตัวการเก็บในส่วนของเจ้าตัวนี้เลยนะครับทุกคนคือในส่วนของเจ้าชิ้นส่วนจอมเวทนะทุกคนประมาณนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับในส่วนของ ไม่ใช่อุปกรณ์สิเสริมแกร่งใช่ไหม ในส่วนของการอัพดาวเนี่ยเราควรจะเก็บตัวนี้ไว้นะทุกคนเห็นไหมไอตัวอัพดาวที่ผมมีเนี่ยนะผม เลือกชิ้นส่วนเสริมแกร่งตรงนี้เนี่ยเราควรที่จะมีนะครับผมเอาไว้นะครับใครที่มีเยอะๆเนี่ยดีเลยนะผมเอาไว้รอในส่วนของเจ้าโนเอลแล้วก็อัพนะครับผมประมาณนี้นะอย่าลืมเลยสำหรับมือใหม่นะครับผมห้ามลืมเลยแล้วก็อย่าลืมในส่วนของอันนี้ด้วยนะครับผม เห็นบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ดองไว้นะแต่ผมเนี่ยทำเอาดองไว้อยู่แล้วนะครับผมในส่วนของการเลื่อนขั้น ในส่วนของเจ้าอันนี้นะหินเลื่อนขั้นนะครับสีทองเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่สีทอง สีทองอยู่ไหนเดี๋ยวต้องอันนี้ หินเลื่อนขั้นตัวนี้เนี่ยนะผม อย่าลืมนะทุกคนต้องดองไว้ด้วยนะผมเอาไว้โนเอลกับจูเลียนนะทุกคนไปเอานะครับผมคือขั้นต่ำเนี่ยดองสัก4อันก็ยังดีนะครับผมแต่ถ้าให้ดีก็สักประมาณ12อันเนี่ยกำลังโอเคเลยนะผมคือไม่ขาดแน่นอนนะครับประมาณนี้นะสำหรับสายฟรีครับผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคครับผมมาเดี๋ยวผมจะมาพูดในส่วนของหน่วยผมก็คือตอนนี้เนี่ยหน่วยผมเนี่ยมันสมาชิกเนี่ยยังไม่เต็มนะครับทุกคน อ้าว โอเคทุกคนสำหรับสมาชิกเนี่ยมันยังไม่เต็มใช่ไหมขาดประมาณ1คนนะครับผมเดี๋ยวผมดูซิว่าจะมีเตะคาคลิปไหมเตะคาคลิปมีไหมเนาะเตะคาคลิปจึ๊บ มิรู้หรอกมิรู้หรอกเวล20ไม่ได้ on มา16ชั่วโมงแล้วนี่เลยนะทุกคนก็คือถ้าใครที่ไม่ on เกิน12ชั่วโมงผมก็จะเตะเลยนะครับผมเพราะว่าผมประกาศไปแล้วเนาะ นี่เลยนะครับผมนี่ครับก็ช่องว่างอีก2คนนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ ใครที่อยากเข้ากิลด์ผมนะก็เดี๋ยวรอผมเปิด stream เลยนะครับผมก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้เนาะสำหรับใครที่อยากเข้ากิลด์ผมนะครับผม ประมาณนี้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดีกับการดองตั๋วแล้วก็ขอให้ทุกคนอยู่รอดสำหรับสายฟรีกับการเร่ง patch ในส่วนของเกมนี้กันนะครับทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ